โอ๊ยกูเขิน ลองเพลงกันหน้าแกเขิน
เพลงยังอีกวันนี้ครับ
อยู่มาป่านนี้ถ้าบอกว่ายังบอกเคยมีภัยกะตัวกันเท่านั้นละ จึงกล้าเผยใจว่าเคยถือจี้
ว่าแม่นหักโคโลแล้วบ่ละบาทเนี่ย
มัน
แม
หมานพะนะ
่มึง
ข้างนี้เสียเลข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 
<laughs> มึงเห็นบอเมื่อวานเนี่ยมึงซื้อเลขบ่ถือย้อนมันนี่ล่ะ
บ่อยากอายเพิ่นแน่ๆ
คือว่า
ว่าจังไดครับ
คุณพี่คะ โอ้ย หนูนี่ชื่อว่าเพ็ญศรี ดักกา
สื่อเพ่นสีพะนะ
อันอีกชื่อหนึงก็ได้เด้
อีกสื่อหนึ่งเด็กครับ
สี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 
โอ้ยอีหานี่แล้ว
สื่อจังไดมาหล่อแหลมกับผู้บ่าวเมาเหล่าเทบัดนี้
นามสกุลกับมีได้
นามสกุลว่าจังไดครับจากหูแห้งแห้ง
นามสกุล ว้าวตันเนี่ย่
แม มึง
ปาด
โอ้ กูอยากเห็นอนาคตผัว
ใจเย็นๆนี่ล่ะใจเย็นๆงานหนักแน่ๆวันนี้
โอ้
แล้วคุณล่ะคะ
ครับ
ซื้อว่าจังไดเนาะ
ผมมีสื่อว่าคำมูลต่อครับ
ซื้อคำมูล
ครับ
ปอนพี่คำมูลจ้า
ว่าจังได
มีนามสกุลอยู่บ้าง
นามสกุลก็มีคือกันครับ
มีหอดนามสกุลนามสกุลว่าจังไดเนาะค่ะ
บอกเขาไป
นามสกุลเมียป่าตัว
เอาเอ้ย อีหานี่รับสากอีกแล้ว
มันคือเก็บบัด
อ๋อ เมียป๋า พาด
หยุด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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดว่าเมียป๋ากับซ้ำนี่
เดี๋ยว
โอ้ยไม่ยังล่ะ ไม่ยังเลยอะเด้
ให้กูถามซื้อเขาก่อน
เอามานำกันก็มาถามลบไปโว้ย
กูเริ่มถามเนี่ยกูถามก่อนอีห่านี่ไหม
เอา